ำหรับผลงานล่าสุดที่ผ่านมาในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะ แอลได้กำไรอยู่ที่ 804 เหรียญของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยมันก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 26,000 เนาะ ทีนี้สำหรับเทคนิคแล้วก็ขั้นตอนวิธีการที่ทำให้แอลได้กำไรสำหรับเทคนิคนี้ค่ะ แอลสามารถทำกำไรได้จากเทคนิคนี้ค่ะ เทคนิคนี้เป็นแบบเทรดสั้น ปั้นพอร์ตเก็บกำไรรายวันนะคะ ก็คือไม่ถือออเดอร์ค้าง มี TP มี Stop Loss ที่ชัดเจนนะคะ เป็นการเก็บสั้นแค่ 100-200 จุดเก็บสั้นๆค่ะ ไม่ได้เก็บในจุดที่ยาว แล้วก็เทรดใน time frame ที่เล็ก ต้องบอกก่อนเนาะ อาจจะต้องเป็นคนที่มีเวลาในการดูกราฟนิดนึงนะคะสำหรับเทคนิคนี้ก็เข้าใน time frame M5 นะคะ ก็คือ 5 นาที 15 นาที เราเข้าแค่ 2 time frame นี้ หรือถ้าใครอยากขยับไปเข้า time frame ใหญ่ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ แต่สำหรับเทคนิคที่แอลใช้และได้กำไรในสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนผลงานที่เห็นนะคะ ก็คือจะเป็นการเทรดสั้นใน time frame M5 M15 ด้วยเทคนิคนี้เลยค่ะ แล้วอีกอย่างค่ะเทคนิคนี้มันสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มือใหม่สามารถทำตามได้แบบง่ายๆค่ะ มันเป็นเทคนิคที่ basic แต่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ ใช้แค่ trend line แค่เส้นเดียว วันนี้แอลก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิค mindset และก็แนวคิดในการเทรดบนตลาด forex ค่ะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองเทรดลองทำกำไรบนตลาด forex อันนี้นะคะแอลก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถทำให้ทุกคนมีกำไรบนตลาดนี้ได้นะคะแอลก็อยากให้ลองดูเอาเทคนิคนี้ค่ะ ไปปรับใช้ประยุกต์ให้เข้ากับจริตของตัวเอง ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคแบบเทรดสั้น เข้าด้วย time frame เล็กนะคะ time frame M5 M15 ถือไม้ถือออเดอร์ไม่นานค่ะ แล้วก็เก็บจำนวนจุดที่สั้นก็คือ 100-200 จุดสำหรับคู่ทองโดยตรงเลยนะคะ ระหว่างวันนะคะ ทองอ่ะมันวิ่งได้อยู่แล้ว 100-200 จุดอยู่ที่เราอ่ะเข้าถูกจุดหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิคที่ทำให้แอลได้กำไรตามที่โชว์ไปด้านหน้านะคะ เทคนิคนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับการเริ่มต้นการเทรดเนี่ยทุกคนก็จะต้องมีบัญชีการเทรดก่อนนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะแอลทิ้งลิงก์เอาไว้ให้สามารถคลิกเพื่อสมัครบัญชีได้เลย เมื่อเราคลิกแล้วค่ะ หน้าจอจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ เบอร์โทรอีเมลที่เราใช้สมัครแบบง่ายๆนะคะ เมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะได้หน้าบัญชีนี้ขึ้นมาอย่าลืม KYC ยืนยันตัวตนเพื่อเวลาที่เราจะถอนค่ะ จะได้ถอนได้ไว ถอนได้เร็วสำหรับโบรก Interstellar นะคะ จุดเด่นของเขาเลยก็คือถอนไวนะคะ ถอนโอนไวนะคะสำหรับครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องรอยืนยันตัวตนรอ KYC นิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราได้ถอนแล้วเนี่ยค่ะ ครั้งต่อไปถอนไม่ยากเลยค่ะ ถอนไวมากๆนะคะ ในการเปิดบัญชีนะ ให้เราเข้ามาตรงคำว่าบัญชีนะคะ แล้วเราก็เข้ามาคำว่าสร้างบัญชีใหม่ค่ะ พอหลังจากนั้นค่ะ ให้เรากดคำว่าเปิดบัญชีใช้งานเนาะ แล้วก็แพลตฟอร์มนะคะ เราสามารถเลือกเป็น MT5 นะคะ ประเภทบัญชีเป็น MT5 Global Real Account ได้เลย แล้วก็ Leverage เนี่ยเราเลือกไปเลยค่ะ 1 ต่อ 500 1 ต่อ 1000 1 ต่อ 200 คำว่า Leverage แตกต่างกันยังไงนะคะ ก็คือเราสามารถออกไม้ได้มากขึ้นในจำนวนเงินที่เท่ากันแค่นั้นเอง หลังจากนั้นเราก็ติ๊กถูกค่ะ แล้วเราก็บันทึก เมื่อเราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้บัญชีสำหรับการเทรดมาแล้ว ทีนี้เราจะหาว่ารหัสผ่านมายังไง มาตรงไหนยังไงนะคะ เราก็เข้ามาดูที่อีเมลของเราค่ะ ตรงหน้าบัญชีเรามันจะขึ้นว่ารออนุมัตินะคะ หลังจากที่เขาอนุมัติเรียบร้อยแล้วค่ะ บัญชีและรหัสผ่านเนี่ยจะวิ่งเข้ามาที่อีเมลของเรานะคะ ให้เราจำตรงนี้ค่ะ เป็นบัญชีซื้อขายพร้อมกับรหัสผ่านหลักนะคะ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ 3 อย่างนี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้ในการล็อกอินในมือถือนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูในมือถือกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเข้ามาที่มือถือของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Play Store หรือว่า App Store นะคะ Android หรือว่า iOS นะคะ ให้เข้ามาตรงที่เราโหลดแอปเนาะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า MT5 ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอ MetaTrader 5 นะคะ เราก็สามารถที่จะกดเปิดแล้วก็โหลดได้เลยนะคะ เมื่อเราโหลดแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยค่ะ เขาจะขึ้นหน้าบัญชีแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีเลยค่ะ ตรงเนี้ยตรงบัญชีค่ะ มันจะไม่มีเลยนะ เมื่อเราเข้ามาที่ MT5 แล้วนะคะ เราจะเจอหน้าจอเปล่าๆว่าเรายังไม่มีการเชื่อมต่อบัญชีเลยนะคะ ให้เรากดมาที่บวกค่ะ แล้วก็ค้นหาโบรกเกอร์นะคะ ค้นหาเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์นี้เลยค่ะ ที่เป็น Interstellar นะคะ Inter ST แล้วเขาก็จะขึ้นมาให้นะคะ ว่าเป็น Interstellar เราก็กดไป1ทีค่ะ ให้เราลงชื่อเข้าใช้นะคะ ตามเลขพอร์ตที่เราได้มาก็คือ 96018249 นะคะสำหรับรหัสผ่านนะคะ ก็จะเป็นรหัสผ่านที่เขาส่งมาที่อีเมล เราสามารถคัดลอกแล้วก็นำมาวางได้เลยนะคะเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ในอีเมลเหมือนกันเป็น MT5 เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ใช่ demo นะคะ หลังจากนั้นให้ติ๊กคำว่าบันทึกรหัสผ่านแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ค่ะ รอเขาเชื่อมต่อสักครู่นะคะ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เราก็กดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็เข้ามาที่หน้าแรกนะคะ ตรงคำว่า quote เนาะเราจะเห็นว่ามันมีคู่เงินต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทีนี้เราก็ทำการลบไปก่อนแล้วเราก็ค่อยมาเลือกว่าเราจะเทรดคู่ไหนบ้างนะคะ วิธีการลบก็คือไปที่ตรงรูปดินสอนะคะ แล้วก็กดที่ถังขยะ หลังจากนั้นก็ติ๊กให้หมดเลยค่ะ ว่าเราเอาคู่ไหนออก เพราะเราจะเทรดแค่คู่ทองหรือว่าคู่เงินต่างๆนะคะ มันจะเหลืออยู่คู่หนึ่งที่ไม่สามารถจะลบได้นะคะ ก็ทิ้งไว้ก่อนเนาะ หลังจากนั้นให้มากดที่บวกค่ะ พอกดบวกแล้วเราก็ค้นหาคำว่า XAU ก็คือเป็นทองนะคะ เรากดไปทีนึงเขาจะเด้งไปที่หน้าแรก แล้วเราก็กดมาที่ทองค่ะ หลังจากนั้นกดที่กราฟค่ะ ทีนี้กราฟเขาก็จะรันขึ้นมาให้แล้วนะคะ นี่ก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นกราฟทองแล้วนะคะ กลับไปที่หน้าแรกอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำการลบตัวแรกออกไปที่เราไม่ได้ใช้เนาะ ทีนี้ทั้งหน้าเราก็จะเหลือแต่ตัวนี้แล้วค่ะ เหลือแค่ตัวแรกตัวเดียว ตัวทองตัวเดียวนะคะ เราสามารถกดได้จากตรงหน้าแรกเลย ให้ไปที่กราฟ หรือว่ากดตรงอันที่2นะคะ ที่เป็นตัวนี้ไปที่กราฟได้เลยค่ะ เราก็จะเห็นหน้ากราฟเหมือนกันนะคะ Time Frame ตรงนี้จะเป็น Time Frame M30 นะคะ เราสามารถเปลี่ยน Time Frame ได้ตรงไหนบ้างนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้จากข้างบนตรงนี้เลย หรือว่าเปลี่ยนตรงถ้าเป็น Android อะค่ะ มันจะสามารถกดหน้าจอได้ทีหนึ่ง แล้วก็จะคลิกเปลี่ยนเป็น M1 M5 M15 ตรงเนี้ยค่ะได้เลยเนาะวิธีการซื้อขายก็คือตรงนี้ก็จะมี balance แล้วก็ equity ของเราให้นะคะ ประวัติการเทรดก็จะเป็นประวัติทั้งหมดที่เราทำการเทรดไว้สำหรับบัญชีการเทรดนะคะ อันนี้ของเพื่อนๆก็สามารถที่จะเติมเงินแล้วก็เทรดได้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวแอลจะพาไปดูวิธีการเทรดเทคนิคต่างๆที่แอลใช้ในการเทรดทำกำไรได้อยู่ที่ 804 ดอลลาร์ของอาทิตย์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการเทรดที่แอลใช้สำหรับทำกำไรในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นเทคนิคที่ง่ายๆมากๆ ถ้าทุกคนเห็นแล้วอาจจะแบบเฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มันง่ายจริงๆค่ะ มันสามารถแบบตีแล้วก็เทรดตีแล้วก็เทรดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าแอลเก็บสั้นนะคะ เก็บแค่100-200 จุดในทองเนี่ยมันไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะคะ ก็คือในระยะที่มันเป็นไปได้ที่มันสามารถเก็บกำไรได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครเล่นที่ time frame ที่ใหญ่ขึ้นค่ะ สามารถเก็บระยะกำไรได้มากขึ้นนะคะ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับใช้เป็นเทคนิคของตัวเองดูนะ เทคนิคนี้ค่ะเขาจะเรียกว่าเทคนิคการตีเส้น trend line หลักการและเทคนิควิธีการนี้ง่ายๆค่ะไม่ยากเลย ให้เรามองหากราฟลักษณะนี้นะคะให้เรามองขา sell ก่อนนะ มองกราฟที่มียอดใกล้ๆกันนะคะ อย่างคู่นี้ค่ะเราจะเห็นว่าเขาอ่ะมียอดอยู่ 2 ยอดแล้วก็อยู่ใกล้ๆกัน ให้เราลองตีด้วยเส้น trend line เลยค่ะ ตีไปเลยตีตีตีผิดตีถูกไม่เป็นไรนะคะ ลองตีไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเห็นว่ายอดแรกเนี่ยสูงกว่ายอดที่ 2 เมื่อไหร่ที่เราเห็นว่ายอดที่ 2 ต่ำกว่ายอดแรก ให้เรามองหน้า sell ก็คือซื้อลง หลังจากนั้นค่ะ ให้เรารอกราฟเขาย้อนกลับขึ้นไปใกล้ๆเส้นตรงนี้ก่อน แล้วเกิดปฏิกิริยานะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าขึ้นไปชนแล้วก็ทะลุไปเลยอันนั้นไม่เอานะ ก็คือให้ขึ้นมาชนแล้วย่อกลับมานะคะ ก็คือปิดต่ำกว่าเส้นตรงนี้ค่ะ แล้วแท่งต่อไปเราค่อยเข้า เราจะเข้าในแท่งนี้นะคะ stop loss อยู่ตรงไหน stop loss ก็คือตรงนี้ค่ะ ยอดบนตรงนี้ ตรงนี้เราเล่นง่ายๆสั้นๆค่ะ stop loss ใกล้ๆ แล้วก็ TP ใกล้ๆ ถ้าเกิดว่าใครจะเห็นว่าเราเก็บแท่งเดียวก่อนก็ได้ พอเราเก็บแท่งแรกไปแล้วค่ะ แล้วกราฟจะไปไหนต่อก็ช่างเขา เพราะว่าเทคนิคเนี้ยอย่างที่บอกคือมันเป็นเทคนิคเทรดสั้น เก็บกำไรแค่100-200 จุดค่ะใน time frame M5 เนี่ยเพียงพอแล้วสำหรับกำไรในแต่ละวัน เราสามารถที่จะเล่นได้ทั้งวันตลอดทั้งวันเลย แต่ว่าเอาที่เรามีเวลาว่างแล้วเห็นกราฟชัดๆ กราฟไม่ชัดไม่เทรดนะคะ เอาที่มันมองเห็นว่ามันมียอด 2 ยอด แล้วยอดมันอยู่ใกล้ๆกัน พอเราตีเส้นเสร็จเนี่ยกราฟมันทำปฏิกิริยากับเส้นนี้แล้วเราค่อยเข้านะคะ เดี๋ยวจะลองตีให้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าจะมองดีๆค่ะ มันจะเห็นเป็นยอด 2 ยอดเหมือนกันนะคะ ก็คือไส้ตรงนี้เราตีไส้ก็ได้หรือตีเนื้อเทียนก็ได้นะคะ ได้หมดเลยเนาะ ถ้ามันอยู่ใกล้กันแบบนี้แล้วมันไม่ได้ทำยอดสวยๆอะค่ะ ก็จะตีที่ไส้มันอย่างนี้ เราก็จะมองแล้วว่าโอเค อันเนี้ยมันเป็นเทรนลง แต่มันไม่มีขึ้นมา retest ใช่ไหมคะ เราก็ไม่เข้าไม่เป็นไร อันนี้ก็ไม่เข้าไม่เป็นไร ถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยเราเข้าค่ะ เรามองว่าอันเนี้ยเราเข้า เห็นไหมว่าเขาลงมาเขา test แล้วเขาทะลุขึ้นไปเลย แสดงว่าเขาจะไม่กลับตัวนะตอนนี้ เราก็ปล่อยผ่านแค่นี้เองค่ะ การเทรดทำให้มันเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ แล้วเราก็จะเทรดแบบมีความสุข เทรดแบบสนุกอะค่ะ เพราะมันเป็นเทรดสั้นอะเราอย่าไป เค้นมันมากแล้วก็เจอค่อยเข้าเจอค่อยกดนะคะ แล้วอย่าลืม stop loss ที่สำคัญคืออย่าลืม stop loss นะ เรามองขา sell ไปแล้ว ทีนี้เรามามองขา buy บ้างนะคะ ขา buy ก็จะเป็นแบบเดียวกันค่ะ ก็คือเห็นยอด 2 ยอดใกล้ๆกันนะคะ เราตีเทรนเลย เราตีเส้นเลย ตีไว้ก่อนไม่เป็นไร ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ตีไว้ก่อนนะคะอ่ะเราเห็นแล้วว่า 1 2 โอเค แต่มันไม่มีมาที test เลย มันไม่มีมาชนเส้นเลย มันมาชนอีกทีก็คือตรงนี้ ชนปุ๊บ แล้วมันเด้งขึ้นค่ะ เราก็เข้าตรงนี้ แล้วเราก็ stop loss ด้านล่าง TP สัก1ต่อ1ก็ได้ หรือเราจะกันทุนแล้วก็รอว่ากราฟจะไปทางไหน ถ้าในวันนั้นนะคะ มันเป็นเทรนขึ้น ระหว่างทางมันเป็นเทรนขึ้น เราก็ปล่อยไปก็ได้นะคะ ก็พอใจกำไรเราก็ปิด แต่อย่างที่บอกคือเทคนิคเนี้ยมันเป็นเทคนิคเทรดสั้น เราก็เก็บสั้นๆ100-200 จุด อันนี้ก็คือเทคนิคการเทรดสั้นสำหรับเทคนิคที่เอาใช้ทำกำไรอาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูออเดอร์จริงที่เข้านะคะ ว่าเข้ายังไง แล้วก็ เก็บกำไรตรงไหนนะคะ บางทีอ่ะแอลตั้ง TP ไว้ แต่ว่าเรามองว่ากราฟมันจะเด้งต่อเงี้ย เราก็ปิดกำไรนะคะ ไม่ได้หวังว่าแบบมันจะต้องถึง TP ตรงที่เราวางไว้ทุกไม้ค่ะ เราพอใจกำไรตรงไหนเราก็ปิดเนาะ เก็บกำไรเข้าพอร์ตดีกว่านะคะ ก็อย่างที่เห็นไปนะคะ เทคนิคมีแค่นี้เลยค่ะ มันง่ายๆ เรียบง่ายแต่ทรงพลังนะคะ ใช้แค่เส้น trend line เส้นเดียวค่ะ ก็สามารถทำกำไรได้แล้ว มันเป็นเทคนิคที่ง่ายไม่ซับซ้อน สามารถทำซ้ำได้นะคะ แล้วก็มีกำไรอย่างสม่ำเสมอ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้ให้ได้กำไรในตลาดนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ